เบิงเบิงน้องเพชรเลือกเอาแต่เหรียญสิบ เนี่ย หูจักคักบ่ อ่ามีตุ๊กตาหมีตัวเท่าตัวเองเลย เอาหยอดเร็วๆเร็วๆพี่เพชรเดี๋ยวไม่ทันพี่พลอยนั่นน่ะ เอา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  <laughs> เร็วๆเลย
อ้าว
เอาเหรียญสิบสิลูกเอาเหรียญสิบสิ
เดี๋ยวไป
ไหนไหนเหรียญสิบอยู่ไหนนี่นี่ไงนี่ไง นี่ไงหยิบเลย หยอดดีๆหยอดดีๆแล้วเอา อึ๊บ อืมเก่งจังเลยเอาหยอดแม่ นี่แม่นี่แม่เบิ้งพ่อหยอด เอา
หนูเห็นเห็นหน้าของพ่อตัวตลอดอะไรแล้วนะ
เอา เอาเร็ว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 
หายไปเลย
เร็ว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 สิ
เนี่ยรถไข่ไปหนูเรียกหนู อาจารย์โดดที่
อืม
หนูไม่เรียกด้วยแล้ว
เอาทำไมทำไม
ไม่เล่นด้วยแล้วหรอ
ทำไม เอาหนูเป็นอะไร
เป็นขาผู้ปวดขาพี่ โอ้ยมาเร็วเก็บตังค์เลยเอาเก็บขาไม่ให้ยังบ่อย
เอาทำไมไม่เล่นน่ะ
ผมมาเล่นน่ะเจ็บ
ไม่อยากได้เหรอไม่อยากได้เงินเหรอ เอาเร็วเร็วเก็บเก็บเก็บ
เจ็บวันนี้ไม่เล่นเลย โอ้เจ็บที่ เอ็มเรียบร้อย อืมใช่
เอาเอา
อะไร อยากกระโดดน้ำ พ่อพ่อ
หยอดหยอดให้ให้หมีเต็มเร็วๆลูก ใครเต็มก่อนคนนั้นชนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วอะไรนู่นอยู่นู่น <laughs> หมดเอาเอาเข้าเอาเข้านี่เร็วลูก
โอ้ย
เอาใครใครหยอดหมดก่อนพ่อ
พ่อพ่อจ๋า จุ๊บอันนี้นะไว้
เอาจุ๊บจุ๊บสิจุ๊บสิ
จุ๊บพี่ จุ๊บพี่ จุ๊บพี่
เอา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  มามาเดี๋ยวพ่อหยอดตั้ง
ฟังดูที่หนูไม่ได้ หยอดเย็นๆนะพ่อ
หยอดหยอดให้หมดหยอดให้หมดแล้ว
เราจุ๊บกัน
เฮ้ยอย่าอมไม่ได้
ขอโทษที
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็จะ
อย่าเล่นอย่าเล่นถ้างั้นโอเคไปไปหายายแตนเลยไป ไปลุก มามานี่เอามาเอามานี่
ไม่ได้
เออใครไม่ทำเอา
ไม่
ไหนไหนเอาไม้เรียวมาหน่อยแม่เอาไม้เรียวมาหน่อย
เอาไหมคะ
ไปเอาไม้เรียวมาตีเปี้ยเลย
เอานี่ไงนี่ไงไม้เรียวเอาไปให้พ่อ
ไปไปเอาไม้เรียวมาน้องพลอยเอาไม้เรียวมา
โหไม้เรียวไปให้พ่อไป
งอแงเหรอพี่น้องเพิ่นไข่
เป็นอะไร
อ่ะหยอดหยอดให้พ่อเสร็จเร็วลูกเร็วๆพ่อจะได้เก็บ อ่ะ
เอาแน่
หนูร้องทำไม ไม่มีใครทำอะไรหนูเลยหนูร้องทำไม
ไม่ได้ค่ะหนูอยู่ไม่ได้
หนูกลัวใคร
เอามาไปเก็บมาไปเก็บมาให้พ่อ
พ่อทำอะไร
ไปเก็บมาเก็บมาให้พ่อเร็ว
นะพ่อยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอามา
พ่อพูดเฉยๆพ่อบอกว่าถ้าใครไม่ทำอ่ะเอาไม้เรียวมาให้หน่อยหนูฟังดีๆสิไม่ได้พ่อไม่ได้ทำหนูนะ
ขายที่กัน
พ่อทำทั้งสองคน เออ
น้องพลอยพี่พลอยเป็นอะไร
ไหมน้องน้องเกดบอกว่าอยากกิน
พ่อขายที่ไหม
อืม
ที่มันจะเหม็น
อะไรเงียบเลยเงียบเลยไม่ ฮะอะไรนะ อะไรนะพ่อทำ
พ่อทำอะไรเขายังไม่ทำอะไรเลย
พ่อยังไม่ได้ทำเลยพ่อไม่ทำหนูหรอกพ่อรักหนูอยู่ พ่อไม่ได้ทำ ไม่มีใครทำหนูเลย
อืม
เออ
อืม
เงียบเลย จ๋า
ยายแตนจ้า
เอ้ยช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมท
<laughs>
ไข่
ครับผม
หัวใหม่นะคะจ้า
เอาน้องเพชรมาเอาไปวางไว้หน่อยลูก
ทีนี้ก็จะ
เพชร
ใจสำออยมาด้วยนะคะ ไหนลูก จ้าจ้า เจ็บตรงไหนลูก บอก
คนสวยไม่สบายใช่ครับไม่สบายกำลังงอแง เอาเอามา
อะไร
มาเอาเอาไปวางไว้บนโต๊ะให้แม่ไปลูกไป เอาไปให้แม่นะ อ่ะน้องเพชร น้องเพชร เอาไปให้แม่
พ่อทำยัง
เอาไปให้แม่ โอเค
ไหนพ่อทำยังไงบอกสิ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
พ่อทำเปียะอ๋อ
มัมมี่
พ่อทำเปียะ
มัมมี่บ่
พ่อพูดเฉยๆพ่อยังไม่ได้ทำพ่อบอกหนู พ่อ
กำลังสำบอยเพิ่นไข่ยืดห้างครับพี่น้อง
ฮะ
ไข่ยืดห้าง
หนูก็ต้องฟังพ่อ พ่อพ่อบอย
เขาบอกว่า ขนมมามี่มามี่
<laughs> วันนี้แม่แอนอยู่ที่กำมะลาไสยนะครับแม่นบอกก่อ
นามน
โอนามน
โรงเรียนอะไรนะที่ตัวเองไป
อ๋ออ๋อโอ้ไอร้านโรงเบียร์อีสาน
ของยายเอามา
ร้านใหญ่มากเลย
ขโมย
ใช่ครับ
ขโมยแล้วเหรอ
เครียดให้พอ ไปฟ้องยาย
ใจว่าดีดีกว่าเธอ จับมือตอแกก็ให้ ก็จะได้อาจารย์ไม่ดีกว่า
ได้คู่ไหมแล้วใครแล้ว
จ้า เจ็บตรงไหนนะลูก
ผู้ใดอีกแล้วบัดนี้
จ้า ไม่ต้องทำไงดีหรอกอยู่เฉยๆนี่แหละ เนี่ย
<laughs> พ่อบอกเอาไม้เรียวมาพลอยกับวาสิตีเพิ่นพอเลยตีพี่ ไหนน้องพลอยเป็นไร น้องพลอยเป็นไร
สวัสดี
พ่อตีอะไรยังไม่ได้ตีเลย
พ่อถามหาไม่เรียวเฉย
เออหาไม่เลียวเฉยๆตัวเองงอแง
ๆจะเอามาให้ยายนี่แหละ
เต็ม
จ๋า
แจ้ง
โอ้เพชรแกล้งเหรอ
ไม่มี
เพชรแกล้งเหรอลูก
โอ้ยคิดหลายบ่นี่
อืม คิดหลาย
อีหลายคิดหลายบ่
คิดทอดร้ายเนาะอุ้ยใครทำอุ้ยอุ้ย ใครทำ อุ้ย ใครทำลูก ใครทำ
พ่อทำอ่ะ
พ่อทำพ่อทำหนูทำไมพ่อ บอกก่อนสิลูก
แต่ว่าวันนี้อ่ะ
เอาอะไรอ่ะลูก
ว่าจะปอง
ลูกโป่งมันไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพาไปซื้อใหม่นะวันนี้เขาปิดแล้วร้านเขาปิดแล้ว
อย่าดี
อย่าดิ
อย่าดี
อย่ายิ
อย่าดี ยิ้มบ่อย
พ่อจ๋าบอกก่อนดูพูดตามยายนะพ่อจ๋า
ยิ้มบ่อยกว่า
บอกบอกพูดพูดตามยายก่อน
แต่
พ่อ
พ่อทำดี
เมื่อนั่นแหละนั่นแหละยายจะพาพูดอยู่พ่อจ๋า เอาพูดตามยายก่อน
อ๋อ
โอ้
เอานั่นนั่นนั่น
ไป ไป
เอาหนหวยเขาไข่
ไปเลย
เพชรเออเห็นมันอ่ะ
ปากของเพิ่ง
ไป ไป
อืม ไปใครไปลูกใครไป
ปลาทำหนู
ใครทำ พ่อทำหนูอีกแล้วเหรอ
เอา
อุ้ยนักฟ้อง มีแต่ทนาย ฮะ
เอานั่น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 
โอ้โอ้โอ้
เอานั่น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 
เอาใหม่เอาใหม่นะอันเดียวเอาใหม่เอาใหม่นะคะ
เด็กไม่สบายกำลังงอแง
ฮะ
เป็นได้คู่ไหม
ฮะ
มามี่
มามี่